สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carcrafted ทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบหก กับแทรกเตอร์ RakNa ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเกษตรไทยโดยเฉพาะ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อ RakNa แต่บอกเลยว่านี่คือแบรนด์ที่ตั้งใจพัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรไทย ทั้งเรื่องของกำลังความทนทานและฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย RakNa สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โครงสร้างภายนอกถูกออกแบบให้แข็งแรงแต่ยังคงความสวยงาม สีสันสดใสสะดุดตาและสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นแบรนด์ไทยได้เป็นอย่างดี จุดที่หลายคนให้ความสนใจคือระบบไฟส่องสว่างเลดรอบคันทำให้สามารถทำงานในเวลากลางคืนหรือพื้นที่ที่มีแสงน้อยได้อย่างชัดเจนและปลอดภัย ในส่วนของขุมพลัง RakNa สองพันยี่สิบหก ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีกำลังเครื่องที่เหมาะสมต่อการทำงานในทุกสภาพไร่นาตั้งแต่การไถนาพรวนดินยันการลากอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ โดยเฉพาะการพัฒนาระบบระบายความร้อนที่ช่วยยืดอายุการใช้งานและลดปัญหาเครื่องร้อนเกินขณะทำงานหนัก อีกทั้งยังลดเสียงรบกวนได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า เมื่อขึ้นไปในห้องคนขับสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือความกว้างและการจัดวางที่ออกแบบมาอย่างลงตัว เบาะนั่งถูกพัฒนาใหม่ให้รองรับสรีระ ลดอาการเมื่อยล้าเวลาทำงานนานหลายชั่วโมง พวงมาลัยบังคับเลี้ยวมีระบบ power ช่วยทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างง่ายดาย ไม่ต้องออกแรงมากแม้จะใช้งานในพื้นที่ขรุขระ อีกทั้งยังมีหน้าจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลสำคัญ เช่นระดับน้ำมันความเร็วรอบเครื่องและสถานะต่างๆอย่างชัดเจน ระบบไฮดรอลิกของ RakNa สองพันยี่สิบหก ก็ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้แทรกเตอร์รุ่นนี้เหนือกว่า เพราะสามารถยกและควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างแม่นยำและมั่นคง รองรับน้ำหนักได้มากขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้เกษตรกรสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายทั้งในแปลงนาข้าวพื้นที่ไร่และสวนผสม นอกจากนี้ RakNa ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยโดยติดตั้งระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพสูง ให้การหยุดรถมั่นใจแม้ในสภาพดินลื่นหรือพื้นที่ลาดชัน ไฟเตือนและสัญญาณต่างๆถูกออกแบบให้เข้าใจง่ายลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในการทำงานจริง อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ ทำให้การขับขี่ในทางขรุขระนุ่มนวลขึ้นอย่างชัดเจน เรื่องขององค์การบำรุงรักษา RakNa สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายเกษตรกรสามารถตรวจสอบน้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็นและจุดต่างๆได้สะดวกมีฝาครอบที่เปิดปิดง่ายไม่ต้องถอดชิ้นส่วนซับซ้อนศูนย์บริการและอะไหล่ก็เริ่มกระจายตัวทั่วประเทศมากขึ้น ทำให้มั่นใจได้ว่าเวลามีปัญหาจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว ในด้านการใช้งานจริงหลายเกษตรกรที่ได้ทดลองขับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคง กำลังเครื่องไหลลื่นไม่สะดุดเมื่อเจองานหนักการประหยัดน้ำมันก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับแทรกเตอร์ขนาดใกล้เคียงในท้องตลาด ทำให้ลดต้นทุนการเกษตรไปได้พอสมควร อีกจุดเด่นคือ RakNa สองพันยี่สิบหก มีระบบรองรับการเชื่อมต่อแบบสมาร์ทฟาร์ม สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพื่อตรวจสอบข้อมูลแปลงเกษตรผ่านแอปพลิเคชัน ทำให้เกษตรกรสามารถวางแผนการเพาะปลูกได้แม่นยำขึ้น ตรงนี้ถือว่าเป็นการยกระดับเทคโนโลยีเกษตรไทยให้ก้าวไปอีกขั้น ด้านราคาที่เปิดตัวถือว่าคุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้รับ RakNa ต้องการเจาะกลุ่มเกษตรกรที่มองหาแทรกเตอร์คุณภาพสูงในราคาที่เข้าถึงได้ ไม่สูงจนเกินไปแต่ให้เทคโนโลยีและความทนทานที่แข่งขันกับแบรนด์ใหญ่ได้อย่างสบาย สรุปแล้ว RakNa สองพันยี่สิบหก คือแทรกเตอร์ที่ออกแบบมาตอบโจทย์เกษตรกรไทยอย่างแท้จริง ทั้งความแข็งแรงความประหยัดความสะดวกสบายในการใช้งานและยังไม่ทิ้งเรื่องความปลอดภัยและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ถือเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าจับตามองสำหรับผู้ที่กำลังมองหาเครื่องจักรกลการเกษตรที่ครบเครื่องในปี สองพันยี่สิบหก สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจตอนนี้มีการเปิดตัวในโชว์รูมหลายจังหวัดทั่วประเทศแล้ว สามารถไปทดลองขับหรือสัมผัสของจริงได้เลย แล้วคุณจะรู้ว่า RakNa สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่แทรกเตอร์ธรรมดาแต่คือคู่หูคนสำคัญที่จะช่วยยกระดับงานเกษตรของคุณให้ง่ายขึ้น คุ้มค่าขึ้นและก้าวทันสมัยไปพร้อมกับโลกการเกษตรใหม่ ถ้าชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Carcrafted ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และเครื่องจักรกลใหม่ๆที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆตลอดทั้งปีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carcrafted ทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับ